สวัสดีครับทุกคนพบกับผม Mike Nitirat อีกเช่นเคยนะครับเดี๋ยวนี้ผมจะพามารีวิวนี่ครับ ที่วางแก้วติดรถยนต์นะครับผม แบบใส่ที่ช่องแอร์นะครับผมคืออย่างนี้ครับเดี๋ยวผมเล่าเรื่องราวให้ฟังก่อนนะครับรถผมเนี่ยเป็นรถ Mitsubishi แอล สองร้อย Cyclone ซึ่งมันเก่ามากแล้วนะครับผมมันไม่มีที่วางแก้วนะครับผมคือก็พยายามจะโมหลายจุดแล้วก็ไม่อยากโมเพราะว่ารถเก่ามากแล้วนะครับกลัวยึดยึดไปเนี่ยประตูประตูหลุดหรืออะไรหลุดก็ไม่รู้นะครับก็เลยซื้อตัวนี้มาครับมาลองใช้อันนี้ผมซื้อมาจากแอป Shopee นะครับราคาประมาณ หกสิบถึงหนึ่งร้อย บาทไม่เกินนี้เต็มที่นะครับ คือจริงๆอะผมซื้อมาหลายยี่ห้อแล้วนะก็ไม่รู้ว่า ยี่ห้อไหนมันดีที่สุดแต่เท่าที่รู้คือที่ผมใช้มายังไม่มีอันไหนถูกใจเลยเดี๋ยวมาลองอันนี้กันว่ามันจะวางได้จริงๆไหมคืออย่างนี้ปัญหาที่ผมเจอเนี่ย มันวางได้แต่แก้วเล็กแก้วใหญ่วางไม่ได้นะครับผม เราก็เลยจะมาดูตัวนี้กันเห็นว่ามันบอกว่ามันปรับขนาดได้ด้วยมันน่าจะวางแก้วใหญ่ได้นะครับผมเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่า มันจะทำได้จริงไหมนะครับผม อย่างแรกเลยเรามาแกะกล่องก่อนครับ นี่ครับกล่องจะมาได้เป็นลักษณะประมาณนี้นะครับทุกคนนี่ครับเห็นเนาะเห็นชัดนะครับ แกะมาปุ๊บนะครับเราก็จะมาดูรายละเอียดนะครับผม ปุ๊บ ให้อะไรมาบ้างนะครับนี่ครับ เป็น นี่ครับที่วางแก้วแบบสปริงนะครับอันนี้จะเป็นสปริงเนาะง้างออกได้นะครับอ๋อมันน่าจะวางแก้วใหญ่ได้เพราะว่ามันมีสปริง เวลานั้นเราใส่แก้วเข้าไปมันน่าจะรัด รัดด้วยตัวสปริงตรงนี้นะครับผม ผมก็ไม่รู้เขาเรียกอะไรตัวก้ามตัวก้ามปูมันอะตัวแคมแล้วกันนะครับโอเคต่อมาครับ นี่ต่อมาเขาจะให้ถุงแบบนี้มานะครับทุกคน น่าจะเป็นตัว เสียบเข้ากับช่องแอร์มั้งผมคิดว่านะครับ อ่าใช่จริงๆด้วยครับผม ก็ จะให้มาทั้งหมด มีหลายแบบครับ นี่ครับ จะมีแบบยาวนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับผม แบบกลางนะครับขนาดประมาณนี้นะครับแล้วก็ แบบสั้นนะครับอันนี้จะเป็นแบบสั้นเลยนะครับทุกคนนี่ครับ โอเคครับ แล้วก็จะมี นี่ครับ มีตัว ยางนะครับน่าจะเป็นเขาเรียกยางใส่เพื่อที่ให้มันรัดหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องลองทำดูก่อนนะครับว่ามันเป็นยังไงนะนะครับเล็กๆเองเนี่ย เนี่ยเล็กนิดเดียวเองนะครับก่อนที่เราจะนำไปติดรถยนต์นะครับให้เราใส่แหวนตัวนี้นะครับเข้าไปตัวที่ล็อกก่อนนะครับผม ก็ เราก็ดูว่าเราจะใช้แบบสั้นแบบยาวหรือว่า แบบขนาดกลางนะครับผมของผมเนี่ยเท่าที่ผมดูเนี่ย แบบสั้นก็น่าจะพอแล้วครับทุกคนคิดว่านะเพราะว่าดูจากแกนล็อกน่าจะล็อกได้เลยนะครับเราก็ใส่นะครับตัวนี้เข้าไปในนี้ครับ ใส่เข้าไปเลย นี่ครับใส่เข้าไปแบบนี้นี่นี่นี่ใส่เข้าไปแบบนี้เลยแล้วก็ดันเข้าไปครับ นี่ครับพอเราสวมเข้าไปเนี่ยถ้าระยะมันไม่ได้ให้เราดันตัวนี้ครับให้มันชิดกับตัวช่องแอร์นะครับเพื่อที่จะกันไม่ให้มันขยับได้อะพูดง่ายๆนะครับก็ใส่เข้าไปเลยครับใส่เข้าไปทั้งสองตัวเลยนะครับทุกคน นี่ครับก็จะได้เป็นแบบนี้นี่ครับ นี่สองตัวจะเป็นแบบนี้ นี่นะครับจากนั้นนะครับ มันจะมีตัวร่องที่เราจะใส่ตัวนี้อยู่ครับอยู่ด้านหลังเราก็ใส่เข้าไปเลยครับนี่ครับใส่เข้าไปแบบนี้ ใส่แล้วก็เลื่อนไปนะครับอย่างแรกเราต้องดูก่อนว่าช่องแอร์เรามันอยู่มุมไหนนะครับมุมแนวนอนหรือแนวตั้งนะครับผมของผมเนี่ยจะเป็นแนวนอนผมก็จะใส่ตัวสลักแนวนอนนะครับผม ดันเข้าไปเลยครับซ้ายกับขวา นะครับ อย่าเพิ่งดันไปมากนะครับทุกคนเพราะว่าเราต้องไปดูขนาดร่องแอร์เราก่อน ที่รถนะครับอันนี้ผมกะเอาก่อนนะเดี๋ยวไปปรับแต่งที่รถเอาอีกทีนึงนะครับก็ใส่เข้าไปเหมือนกันครับ ใช้แรงดึงนิดนึงนะครับนี่ครับก็ได้เป็นลักษณะประมาณนี้ครับนี่ครับ เดี๋ยวเราไปลองใส่ในรถกันครับ เดี๋ยวมาลองใส่กันดูครับ ครับก็เราก็ติดตั้งกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ครับผมนี่ครับ นี่นะครับ ก็เสียบเข้าไปเลยครับ แล้วก็เดี๋ยวมันจะมีตัวยันด้านหลังนะครับเราอย่าลืมดึงตัวยันด้านหลังตัวนี้ให้ไปยันกับตัวโซนนะครับผม เพื่อที่ไม่ให้แก้วมันกระดกไปกระดกมานะครับผม นี่ครับ จากนั้นนะครับเดี๋ยวเราลองวางแก้วกันดูครับทุกคน เดี๋ยวเราจะมาทดลองวางแก้วกันดูนะครับทุกคนนะครับก็จะมีแก้วอยู่สองแบบนะครับแก้วเล็กแล้วก็แก้วใหญ่นะครับที่บ้านผมนะครับผมเดี๋ยวเรามาทดลองวางแก้วเล็กกันดูก่อนครับ นี่ครับวางแก้วเล็กนะครับอ๋อแก้วเล็กนี่ใส่ได้พอดีเลยครับ นะครับก็ค่อนข้างแน่นอยู่นะครับผม ต่อมาเป็นแก้วใหญ่ครับ ใส่แก้วใหญ่เข้าไปปุ๊บ แก้วใหญ่ก็วางได้เหมือนกันครับ ค่อนข้างแน่นเลยครับผมแสดงว่าเราสามารถวางแก้วได้ทั้งแก้วเล็กแล้วก็แก้วใหญ่นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับก็เดี๋ยวผมจบปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับทุกคนถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจที่จะสั่งซื้อนะครับผม ให้ไปซื้อที่แอป Shopee หรือ Lazada ก็ได้นะครับทุกคนมีขายอยู่นะครับราคาไม่แพงนะครับประมาณ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย บาทนะครับผมรวมค่าส่งแล้วนะครับ ยังไงก็ ถ้าคลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์นะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับทุกคน วันนี้ผม Mike Nitirat ไปแล้วครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับ